แต่ว่ากับแบงความ มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราหรอกพูดถึงว่าถ้าใครไม่พอใจเราเป็นชิ้นเป็นอันหรอ เราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหมดไงมัน แต่ตัวผมเองนะถ้าผมก็เลยมองมุมกลับไปว่า หรือเรามันเป็นตาสังวะ ก็ไม่นะฉันก็เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนๆถ้าเกิดคนในวงการฉันก็เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนๆถ้าในสังคมฉันก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งอยู่นะ ฉันก็ไม่ใช่เป็นคนแบบ มักบ่อยคนแหม่ เมื่อคนมักแบบ ไปเคลียร์เบิ้ง TikTok เห็นเขาไม่ข้ามใจเราก็เป็นชีดสร้างของสิโอ้บ่ได้ดิ ใจเรามันจะทุกข์ด้วยถ้าเปลี่ยนงานหนักใจมันจะทุกข์ดิ ความใจกว้างของเรานี่ สมัยก่อนบอกตรงว่า สมัยก่อนทำ ตอนทำกลุ่มปิดใหม่ๆเนาะ อันนี้พูดท้าความหลังไม่ได้พูดถึงอะไรไม่ได้พาดพิงใคร สมัยก่อนกลุ่มปิด ของเราของผมเนี่ยเป็นเจ้าที่ขายได้ คืนละ3 ล้านก็มี2 ล้านก็มี ในยุคโควิดอ่ะ เบิดบ้านเบิดเมืองเขาพากันตกงาน ตะกี้ เบิดบ้านเบิดเมืองเขาพากันตกงานตะกี้เด้อ มูข่อยพากัน ขายบัตรได้คืนละ3 ล้านอันนี้ย้อนไป5 ปีที่แล้ว ขายบัตรได้คืนละ3 ล้าน เดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่เป็น10 ล้าน แล้วขายมาอยู่เป็น3 ปีช่วงโควิดเขาพากันเจ๊งไปอะไรพวกฉันพากันมีเงินตอนช่วงโควิด ช่วงนั้นเป็นช่วงที่รุ่งเรืองตอนนั้นนะ ชีวิตที่รุ่งเรืองแบบเงินเข้าสุดๆเนาะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โควิด และเราพลิกผันโควิดให้เป็น เอาตรงว่าไล่จากมือถือเครื่องเดียว บ่าวผู้ไทยเนี่ย ผมก็เป็นคนเอามาไลฟ์ ในวงอ่ะผมเอามาไลฟ์ตั้งแต่คนแรกเลยผมเป็นคนจ้างเองมาแต่แรก แต่ก่อนมันไม่มีกล้องใหญ่แต่ก่อนมันจะเป็นโทรศัพท์ ไลฟ์ผ่านมือถือ ผมก็ไปเอา กล้องบ่าวผู้ไทยมาเนี่ย มาไลฟ์ บ่าวผู้ไทยจะรู้ดีว่า เราขายได้เท่าไหร่ สมัยก่อนคือพี่หนวดอันนี้พูดถึงว่า แล้วทีเนี้ย ยุคนั้นเนาะ ก็มีเราก็ไม่ได้แพงห้องกับไม่ได้แพงความดูความสามารถเด็ก ใครเข้ามาถามเข้ามาพูด ถ้าเป็น FC ตัวจริงอ่ะจะรู้เลยว่า ผู้ใดเขามาหาตะกี้ กระแบงปั่นเบิด เขามาขอข้อแลบ เขาเอื้อนเข้าไปไล่แบ่งเครื่องละเงินแบ่งเครื่องกันกระแบ่ง ใครมาคือสมัยก่อนมันมีแค่2 วงที่ทำได้นะครับมีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับ นี่แหละ จุดจุดฟินแลนด์จุดจุดฟินแลนด์นี่แหละมี2 วงที่ตีคู่กันมา ตีคู่มาในช่วงโควิด แต่พวกผมจะทำบ่อย ผมเสียบ่อยเพราะว่า ช่วงนั้นคิดว่ามันคนมันติดคนมันเขาดูเราเขาซื้อเรา ขาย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  ช่วงดราม่า ไอ้นุ่น คือละ3 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน2 ล้าน3 ล้านอยู่อย่างนั้นอ่ะ ขายเดือนหนึ่งขาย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 อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอ่ะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมีกี่อาทิตย์ แล้วคนก็มาขอความรู้จากเรามา อัดคลิปอัดอะไรแล้วก็เอ้าคือเฮียแต่คือเก่งแท้น่านี่ อะไรอย่างเงี้ย คือ พูดให้ฟังว่าเราก็เป็นคนที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาตลอดนะ เราก็ไม่ได้ไปจะสั่งต่อใครครับแต่ว่าถ้าเขาจะสั่งเรามันก็ไม่ผิด เพราะเรามันก็ไม่ตาสั่ง